ไม่ต้องห่วงครับผมวิ่งเข้าหาอยู่แล้วครับผม มาครับ เราขาบูครับ ยิงตูดเลยครับ
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
เรามาเทสเกมให้ดูกันนิดนึงนะครับ เจ้าตัว Snapdragon หกหกห้า นะครับ กับ แรม สาม ทำงานได้ดีในระดับไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมลองเล่นตัว พับ จี ให้ดูนะฮะ เอาเป็นเกมที่เพื่อนๆเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้งานกันนะครับ จะได้มองเห็นความแตกต่างนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับตัวที่เพื่อนๆมีอยู่ หรือตัวที่เพื่อนๆจะกำลังไปซื้อนะครับ ว่ามันโอเคไหม แต่ผมลองเล่นแล้วนะครับ ถ้าใครซื้อไปเล่นเกมถือว่าตัวนี้ก็โอเคอีก เพราะว่าเพราะว่าอะไร Snapdragon มันเล่นเกมมันลื่นอยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู มันทำออกมาได้ดี ประกอบกับแบตเตอรี่มัน สี่พัน และจอมันใหญ่ เพื่อนๆก็จะเล่นถนัดด้วยนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวลองเข้าเกมไปเล่นดูสักแมตช์หนึ่งนะครับ นะฮะ ก็ทำออกมาได้ดีนะ นะครับ เดี๋ยวลองมาดูความร้อนกันนะครับ หลังจากเล่นแล้วนะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน ถือว่าอึดนะครับ ถือว่าเหมาะสมกับการนำไปใช้ Entertainment Phone นะครับ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลนะครับ ต่างๆ ถือว่าดีมากนะครับ อ่ะ นะครับ การทัชนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในอีกทีนะครับ ส่วนการทัชเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ ไม่ได้ติดอะไรอ่ะ ผมเล่น ผมเล่นหลายเกมแล้วผมเล่น Seven Knights ด้วย เล่นฟาร์มอะไรต่างๆด้วยนะครับ เปิด auto ด้วย เล่นเองด้วยนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอ่ะ ไม่ติดขัดอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมอีกทีนะครับ ก็จะลองให้ดูนะครับ อืม คุ้มอ่ะ ตัวเนี้ยผมบอกเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีฮะ <laughs> บอกเลยนะครับ ชั่วโมงนี้นะฮะ ราคานี้ด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ มาแล้ว อืม ดูการทัช เดี๋ยวดูตอนยิงด้วยก็ได้นะครับ ว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะครับ ตอนบู๊กันอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ผมลองเล่นอยู่นะครับ พับ จี ผมก็เล่นแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ ผมเล่นเป็นบางเกมอะผมชอบเกมภาษามากกว่านะ ใครมีเพื่อนๆคนไหนชอบเล่นเกมภาษาบอกได้นะครับ ลองมาแชร์กันนิดนึงฮะ ว่าชอบประมาณไหนนะฮะ ดิ่งครับดิ่ง ดิ่งพระสุธาครับผม อ่า ดังไปไหม เดี๋ยวเบาหน่อย เดี๋ยวตกใจตอนยิงกันฮะ โอ้ ลงไม่เนียนเลยครับผม มาลงอะไรตรงนี้ครับเนี่ย สี่คูณร้อยอย่างไวครับผม ไปอย่างไวฮะ เราไม่มีอาวุธอะไรเลยฮะ หล่นลงมาเกือบตาย โอ้ งานเข้าแล้ว โดนยิงทีเดียวน่าจะด้องเลยฮะ อ่ะ โอ้ย งานงอกแล้ว หาอะไรกินก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ย อ่า ดูการวิ่ง โอเคอยู่นะ โอ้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  ใครยิงวะ นั่นไง เจอแล้ว ใจเย็นดิ ใจเย็น โอ้โห ใจร้อนจังเลยอ่ะ หึ ไปไหนอ่ะ เฮ้ย ขอของนะ พอละ เฮ้ย ชอบอันนี้มากกว่า ขอดูอีกที นี้ดีกว่า เออ แจ่มแมว แจ่มแมว เดี๋ยวกินก่อน ค่อยยังชั่วหน่อย พร้อมละ เนี่ยลำโพงมาอยู่ด้านบนนะครับ มือเราก็จะไม่ไปบังเสียงนะฮะ นะฮะ ลองดู เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดู เออ ถนัดกว่านะครับ ลำโพงอยู่ด้านบนไม่ไปบังด้วยนะครับ ถือว่าองศานี้โอเคนะครับ เอาเอา เดี๋ยว อยู่ไซล่ะ นี่เหรอมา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  ใจเย็นดิพี่ โหใจร้อนเนี่ย เอาไงเอาไงสามรุมหนึ่งเหรอสามรุมหนึ่งเหรอ ฮะนี่ไม่เหมาะนะ ไปละ สาโดนสามรุมหนึ่งเลยกู น่าจะ ไม่เอาละพอละ โอเคนะ ลื่นๆนะครับใช้ได้ใช้ได้ผ่านเลยนะครับการเล่นเกม ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ แต้มแต้มนะครับ อ้าวไปไหนกันหมดแล้วล่ะจ๊ะ ออกมาเลยจ้าพร้อมบูแล้วจ้า อืม ลื่นครับ โอเคนะฮะกราฟิกก็ทำได้ดีนะครับลื่นๆนะฮะ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ นั่นแน่นั่นแน่อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว มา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  ไม่ต้องนอนหรอก มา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 ใจเย็นดิ ใจเย็นดิ เอารีบรีบรีบหนีหนี เฮ้ย มีอีกเหรอ ไม่ทันดู งานเข้าเลย อยู่ไหนวะเนี่ย มองไม่เห็นว่ะ เฮ้ย อืม แน่จริงออกมาบู๊กับกูเดี๋ยววะ อยู่ไหนวะเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นเดี๋ยวหาที่กำบังก่อน ไหนวะ เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ ไม่มองไม่เห็นวะ เฮ้ย เฮ้ย ท่าไม่ดีแล้ว เดี๋ยวจะตายซะ มันน่าจะอยู่ตรงแถวแถวหญ้านี่แหละ น่าจะหมอบอยู่ ไปดีกว่า มองไม่เห็น เดี๋ยวตาย ตามมาปะล่ะ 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 ท่านแน่ตามมาจริงๆเว้ย เสร็จโจรเลย อย่างนี้ กะแล้วมึงไปซุ่มมาอยู่ตรงไหน ทำไมกูไม่เห็น ทำไมกูไม่เห็นวะ เสือซุ่มเหรอ เสือซุ่มเหรอ เสือซุ่มก็โดนซะ โอเคนะครับ ก็การเล่นเกมถือว่าโอเคเลยครับ ลื่นๆเลย นะฮะ แจ่มเลยนะครับ ก็เล่นมาสักพักนะครับ ความร้อนก็ถือว่าไม่สะสมนะ มีอยู่ช่วงนี้นิดหน่อย ก็ไม่สะสมไม่ร้อนมากนะครับ อุ่นๆนะครับ เป็นปกตินะ มันต้องมีความร้อนอยู่แล้วเวลาเราเล่นเกมหรือว่าทำอะไรหนักๆนะครับ ถือว่า ถือว่าแบบนี้ไม่ร้อนฮะ อุ่นๆแค่นั้นเองครับ แล้วก็การระบายความร้อนดีนะครับ นะครับ ระบายความร้อนดีแล้วก็โดนยิงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะโดนอีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่า นะครับผม มาเลยครับผม ไม่ต้องห่วงครับผม วิ่งเข้าหาอยู่แล้วครับผม มาครับ เราขาบู๊ครับ ยิงตูดเลยครับ อ๋อ มีคนมาช่วยเรานะครับ ดีมากฮะ ดีมากฮะ ไอ้สามฮะ ฮั่นแน่เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว มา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  ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน เอ้า อยู่ตรงไหนอีกอะ อ๋อ ตรงนู้นนะฮะ ขยับหน่อยสิ ยืนเฉยก็โดนเลยครับ โอเคครับ พับ จี ประมาณนี้ครับ ลื่นเลยฮะ ต้องบอกว่าลื่นเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ใครซื้อไปเล่น พับ จี ก็จัดได้นะฮะ แบตแม่งเยอะด้วยนะครับ นะฮะ ถือว่าดีนะฮะ ความร้อนก็ระบายได้ดีนะครับ แบตเตอรี่ก็อึดนะครับ การเล่นเกมถือว่าทำได้ดีมากนะครับ อ่ะ พับ จี โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองอีกเกมนึงนะครับ เกมที่ผมเล่นบ่อยๆนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเล่นกันหรือเปล่านะ Seven Knights นะครับ ลองสู้ให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เกมนี้กราฟิกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยเอามา test ให้ดูด้วย ผ่านอยู่แล้วนะครับ เกมนี้เพราะผมเล่นประจำนะ นะครับ ก็ทำกราฟิกสวยนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวเกมเนี่ยนะครับ หนักเหมือนกันตัวนี้นะฮะโอเคครับ รันเข้าเกมนะครับ การรันเข้าเกมก็ไม่ถือว่าช้า แรมสามทำได้ระดับนี้ถือว่าโอเค ผมว่า ซี พี ยู ไอตัว SNAP หกหกห้า เนี่ยมันช่วยเยอะนะครับ มันก็เลยรันโอเคนะครับ อ่ะ เล่น Arena ให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะครับ เอ เล่นได้ไหมเนี่ย อ่ะ ลองดูสักแมตช์หนึ่งอ๋อ โอเค มัน Arena มันหมดอยู่ หมดอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวลองฟาร์มโชว์ก็ได้ อืม Arena มันหมดอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวลองสู้แบบดวลกับเพื่อนให้ดูแล้วกัน สักแมตช์หนึ่งนะครับ อ่าเนี่ย
ข้าจะยอมชะตากรรม พันนั้นเอง
นะครับ การใช้กราฟิกค่อนข้างเยอะนะฮะ บางเครื่องมีกระตุกนะ แต่อันนี้ยังไม่เห็นกระตุกนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงหน่อย ลองดูนะครับ
ฉันไม่มีทางหยุดอยู่แค่นี้หรอก
เห็นไหมฮะ กราฟิกค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็การไหลลื่นเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ผมเปิดคูณสองด้วยนะ ถ้าไม่เปิดคูณสองมันก็จะช้าลงนิดนึง นี่ผมลองเร่งให้ดูว่ามัน มันสามารถที่จะนะครับรันได้ในระดับที่สูงนะครับ อืม เห็นไหมฮะ ลองดู เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์แม่งคนเยอะอะ <laughs> อืม น่าจะแพ้ครับแมตช์นี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยได้จัดทีมอะไรมากครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาฮะ ลองดูความลื่นไหลนะครับ ก็ผมว่าใครที่ซื้อไปเล่นเกมนะ และมีงบไม่เกินนะครับ สี่พัน นะฮะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ตัวเนี้ย โอเคเลยแหละ ไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวหรอก ต้องบอกว่า entertainment ทุกอย่างอ่ะ เครื่องนี้แม่งโอเคมากนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอ test เกมให้ดูจบก่อนนะฮะ ส่วนเรื่องการ touch ในการเล่นเกมผมว่าลื่นดีนะครับ ไม่ติดไม่อะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อ่า คิดว่าไม่ถนัดลองไปติดกระจกดูมันจะลื่นขึ้นหน่อย แต่ผมว่าไม่ติด อืม ติดฟิล์มธรรมดามันไม่ค่อยโอเคนะ ผมแนะนำติด ถ้าติดติดกระจกดีกว่า กระจกก็ติดดีหน่อย ติดทีเดียวนะฮะ ไม่ใช่ไปติดกระจกถูกๆอีกก็เดี๋ยวก็เหลืองเดี๋ยวก็ไม่โอเคอีกนะ <laughs> สีเพี้ยนอีกนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์พวกฟิล์มพวกอะไรเข้ามากระจกอะไรเข้ามานะฮะ ใครดูอยู่ก็อยากมีสปอนเซอร์ก็จัดได้นะฮะ แต่ผมก็ test ให้ในหลักความจริงนะ ของดีก็คือดีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะ นะครับผม อืม อืม อ่า เรียบร้อยฮะ ตายโดยละมุนละม่อมนะฮะ ครับ ประมาณนี้ครับผม นะมีโกคิด้วยนะ มีริวด้วยนะฮะ เกมนี้ นะฮะ ตัวพิเศษนะครับ สำหรับคนที่เล่นมานานก็น่าจะมีอยู่นะฮะ ก็สำหรับเกมนะ ผมให้ตัวนี้นะครับ เป็น แปดจุดห้า แล้วกันนะครับ เกือบ เก้า แล้วอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากแล้วนะครับ แต่ถ้าแรมสี่ผมว่าโอเคเลยนะ ใครมีงบเพิ่มอีกนิดนึง ไม่น่าถึงพันนะครับ ก็ใช้แรมสี่ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ
Murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.